สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ ช่องอีสานเขียวครับผม มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดแนวหากินเฮาก็แล้วครับ เฮ็ดเอาเองแหละครับ อย่าไปซื้อเขาหลายครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีครับผม พาพี่น้องเฮ็ดนี่เนาะ ก็สิคิดออกเนาะ ผู้ใดว่า กับดักแย้ครับผม อุปกรณ์เฮาก็มีเนี่ยครับ ก้านร่มครับผม ก้านร่มก็ยาวส่ำนี้เนาะพี่น้อง ผมทำใดก็เบิ่งเอาครับ นี่เนาะ ยาว 58 กว่าครับผม 58 59 แล้วครับผม ก้านร่มห้างครับ ตัวหลักมันนี่ครับ อันนี้ก็ยาวอยู่ 25 ครับ โดยประมาณครับ อันนี้เฮาเอาไปแหลมเนาะพี่น้องเนาะ ไปแหลมไว้เดี๋ยวเสียบดินครับผม นี่ท่อครับ นี่ครับ ท่อก็ตัดยาวมาเกือบ 4 เซนแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับ ท่อนี่เท่าไหร่ คือสิท่อ 3/4 มั้งครับ 6 หุนละมั้ง ให้เป็นท่อ 6 หุนครับ ท่อนิ้ว นิ้วบ่แม่นนะ ตามนี้แหละครับ นี่เนาะ 3 เซนครึ่งครับ ให้เป็น 6 หุนครับ นี่ตัวนี้เนาะครับ ตัวขัดครับผม เอาท่อเฮ็ดเลยครับ ท่อน้อยๆ แล้วพี่น้อง ท่อ มาเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ท่อส่ำใด นี่แหละครับผม เอาเริ่มแต่ 10 เลยเนาะ นี่ ท่อนิ้วครึ่งมั้ง เออ เซนครึ่งครับผม มันก็บ่เชี่ยวชาญเรื่องท่อปานใดหรอกครับ หาได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นแหละครับ เฮาจะมาเฮ็ดฝาปิดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม หรือเอาไม้ไผ่เฮ็ดก็ได้ครับผม ง่ายๆ ครับ เดี๋ยวนี้ผมเอาท่อแล้วครับ เฮ็ดง่ายครับผม ทนพร้อมครับ มีลวดครับผม นี่ เอาก็ไปจ่อฮูนี่เนาะพี่น้องเนาะ จ่อฮูไว้แต่ผูกกับหลักเนาะ แบบนี้ครับผม นี่ แล้วก็จ่อฝั่งนี้อีกสองฮูครับ ไว้แต่ใส่บ่วงครับผม อันดับแรกเขาก็มัดอันนี้ติดกับหลักก่อนนะครับพี่น้อง นี่ลวดแบบนี้เลยครับ อย่างเงี้ยครับ เป็นสีเนาะพี่น้อง แง่เข้าแบบนี้ครับผม มัดใส่เลยครับ มัดประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ครับผม มันจะมีบักอยู่นี่พี่น้องเห็นไหมนี่ครับผม มัดใส่เลยครับ เอาครีมเหรอครับบิดบิดไปเลยครับผม ครับมันจะยาวครับผม เรียบร้อยครับผมนี่ เอาวงนี่มาทางยาวเนาะครับเนาะนี่เห็นไหมพี่น้อง ทางนี้ยาวกว่านะครับ หันวงมาทางยาวครับผม ต่อไปกับมัดเชือกครับ นี่ทางเขา จะดึงไว้เนาะพี่น้องเนาะดึงมาไว้หลังนี่ครับตัวนี้เห็นไหม มัดกันเลยครับ มัดกับว่ายากหรอกพี่น้อง ง่ายครับผม นี่ครับ เอาไปกาเอาเนาะ กาเอาเดี๋ยว กากัน ประมาณนี้แหละครับผม สอดเข้าไปในหูนี่เลยครับเห็นหูมัน ไม่ บ่เข้า นี่กันนะ ประมาณนี้ก่อนเนาะครับ กดไปเลยครับผม เนาะพี่น้องเนาะได้สมีแล้วเนาะครับผม ต่อไปก็มาเฮ็ด ตัวจะดึงมาเกาะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ยากครับ ขอดไว้พี่น้อง เดี๋ยว ไปจุดก่อนครับ ไฟจุดแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้เนาะ กะบ่วงครับบัด กะบ่วงครับ เอาตัวนี้มากะครับผมนี่ กะใส่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กะใส่เลยครับ ประมาณนี้แหละครับเขาก็ขอดไว้ครับบัด แง่เข้าไปเลยครับผม นี่นะครับ มัดไว้เลยครับผม เฮ็ดบ่ยากหรอกครับ มามัดใส่นี่เลยครับนี่ มาพี่น้องนะ ใกล้เสร็จแล้วครับ มัดใส่ปลายนี่เลยครับ เดี๋ยวเราก็มักตึงมักยานเราก็เกี่ยวเอาครับผม เสร็จแล้วครับ ง่ายปะ นี่ครับผม เฮ็ดบ่วงครับบัด เฮ็ดง่ายๆครับ มันเรื่องได้ผล ได้ผลอยู่แล้วครับผม มาพี่น้อง นี่ เรียบร้อยเนาะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องอีสานเขียวครับผม มีหยังอีกหลายครับ เดี๋ยวจะมาลงให้เบิ่งครับผม เฮ็ดแหนบใส่กบ แต่ยังบ่ทันถึงยามหรอกครับ เดี๋ยวถึงยามก่อนจะมาบอกวิธีเฮ็ดครับผม ผมเฮ็ดเม็ด ซื้อตาข่ายเม็ดหนึ่งนี่ได้หกหลังครับผม แหนบดักกบเนาะ ครับ คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ